ยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมที่ส่งผลร้ายต่อคนในชุมชน ที่จะทำให้บุตรหลานหลงผิดเข้าไปติดยาเสพติดได้ ในขณะที่ชาวบ้านแม่กาหลวง ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ที่ประสบปัญหายาเสพติดเข้ามาในชุมชนเมื่อปี 2545 ทำให้ชาวบ้านได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อคนในชุมชน จึงร่วมมือกันที่จะต่อต้านปัญหายาเสพติดดังกล่าว
เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดว่าตอนนี้เปิ้นเอาจริงเอาจังนี่เนาะ ก็บ้านแม่กาหลวงในตอนนี้ก็ ลดไปละ ก็มีการจัดกิจกรรมตีในวัดแม่กาหลวงให้ละอ่อนได้อันตอนนี้ก็เรียนภาษาพ่อง แล้วก็มีอัน ให้ละอ่อนเล่นกีฬาพ่อง ก็ คาดหวังว่าอนาคตต่อไปถ้ามันมีตัวนี้เข้ามา ก็บ้านเราคงจะมีความสุขกันเนาะแล้วก็อยู่อย่าง ฉันพี่ฉันน้อง
ไปประชุมมาเปิ้นก็ฮื้อมาอู้กับลูกกับหลาน กับเด็กชุมชนของเฮาเนี่ย หันหน้าไปทำการทำงาน นะเปิ้นก็ว่าจะอี้เนาะ ต้อง มัวเมามัน
แต่อย่างไรก็ตามปัญหายาเสพติดที่อาจมีโอกาสเผยแพร่เข้าสู่ชุมชนได้ทุกเมื่อ จะถูกแก้ไขไปให้หมดจากชุมชนได้อย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับชุมชนที่ต้องช่วยกันปกป้องให้ยาเสพติดนั้นหมดไป ทัศนัย ไชยเหล็ก สำนักข่าว RCN รายงาน